รถรถลูกรถ
รถมาลูก
รถรถรถลูก
อันนี้เจอผู้ใจบุญนะคะ พี่เขาเอาอาหารมาให้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
วันค่ะเวลานี้แหละค่ะมา
นี่นะคะ เวลา
เวลานี้
ช่วงบ่าย 2
นี้
มาเลยค่ะ
บ่าย 3
แล้วพี่ทำอะไรคะ พี่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารไหม
ขายลูกชิ้นอยู่บ้านอันนี้ขายกับข้าวอยู่บ้านขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ขายของอยู่บ้านขายของ
อ๋อ ก็เลยมีอาหารเหลือ
จ้ะก็เลยมีพอ
มีพอแบ่งปัน
ไม่เหลือแล้วค่ะซื้อตั้งใจซื้อมาหงจริงๆอะค่ะ
อ๋อนี่ไงค่ะ พี่ผู้ใจบุญนะคะ
จ้า
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
จ้า
น้องเขาถูกทิ้ง
ว่า โอ้ยตะกี้
อืม
เยอะค่ะ
เห็นตัวหนึ่งเลือดเต็มหัวโดนรถช้นหรือโดนเขากัดเมื่อวาน
โอ โอ้ย
ตอนนี้มาปล่อย 2วัน
ไม่ใช่แต่ข้าวนะคะ ต้องหาเงิน
28 ตัวค่ะอยู่โรงปุ๋ยตอนนี้
ช่วยกันซื้อข้าวซื้ออะไรก็
โอ้
เด็กตัวเท่ากำปั้นเองค่ะ
มาปล่อย 28ตัวยังเล็กๆ
ยังไม่หย่านมเลยยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำมาปล่อย
โอ้ ตรงไหนคะ
นั่นแหละทำกระท่อมมาให้พี่ไปดูนะตรงสะพานน่ะ ตรงที่มีโรงเรือนน่ะ
อ๋อ
ต้นมะขามเทศโรงเรียนตรงเนี้ยค่ะ
อยู่ใต้ต้นมะขามเทศเราเอาแต่เอาผ้า
เราเอาผ้า
อ๋อ
คลุมไว้น่ะ
คลุมไว้เนี่ย
ตรง
28
สะพานข้ามสะพานไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะไปอันนี้ก็ไปเจอแล้วค่ะสะพานแรก
อ๋อ
สะพานแรกเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่มองซ้ายมืออยู่ตรง
ข้ามสะพานไป
ตรงที่ทำกระสอบ
โรงเรียนนะคะ
ใช่ใช่
มะพร้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนถึงโรงมะพร้าวเหรอคะ
ผลมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
อยู่ใต้ต้นใด
28 ตัว
แผ่นผ้าคลุมไว้ค่ะผ้าคลุมไว้
โอ้ย
28ตัว
อุ๊ยน่ารักไหม
ก็
เขาน่ารักไหม
มีตัวน่ารักอยู่ค่ะอยากได้
ไม่รู้เลยค่ะมันก็มีมันยังเล็กๆอยู่ยังไม่หย่านมแม่เลย
ก็มีไปเลือกเอานะคะ
ไม่หนูเลี้ยงแมว 9ตัว
คือ เหมือนกัน
แต่ว่าก็สงสารเขา
จ้ะ
นี่แหละค่ะ เจอผู้ใจบุญพอดีนะคะ พอดีผ่านมาเห็น ปกตินี่ค่ะ น้องเยอะมาก
พี่ต้องไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายตรงนู้น
อืม
ประกอบ
นี่ค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงนั้นน่ะ
ตามเส้นทางนี้นะคะ เพราะมีหลายจุดนะคะ
ค่ะหลายจุด
เดี๋ยวเราตามไปดูพี่เขานะคะ
ร้อยกว่าตัวค่ะ
ตรงนั้นเดี๋ยวพี่
ค่ะ
รถ
ค่ะนี่ค่ะเขารักน้องๆทุกคนนะคะ ทุกโซนเลยค่ะ เขาก็จะมาทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ น้องๆก็วิ่งตามเข้าไปนู่นเลยนะคะ ซอง อันนี้ใครทำอะไรกันลูก ใครทำอะไรกัน ใครทำอะไรกัน แม่ไปแล้วนะลูก อย่าทะเลาะกันลูก